สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกๆท่าน วันนี้ผมก็มี แหวนท่านนวลนะครับ ปริสุทโธวัดสายล่านะครับ เป็นแหวนเนื้อทองผสมนะครับ สวยๆนะครับ องค์นี้ก็จะออกแก่ทองนิดนึงนะครับ นี่ สวยนะครับ ชัดคมลึกนะครับ นี่ตัวหนังสือ คมลึก เป็นแท่งเป็นแท่งเลยนะครับ นี่ครับนี่ ดูในตาครับ สวยสมบูรณ์นะครับแหวนองค์นี้ ก็ พ่อท่านนวลนะครับ ปริสุทโธก็เป็นพระวาจาสิทธิ์นะครับ อีกรูปหนึ่งนะครับ ของจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ ก็คือพูดอย่างไรก็จะเกิดเหตุการณ์ อย่างนั้นขึ้นจริงๆนะครับ ท่านเป็นคนพูดน้อยนะครับ แต่ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างที่สุดเลยนะครับ นี่ ท่านก็เป็นศิษย์ของพ่อท่านแดงนะครับ วัดภูเขาหลัก เล่ากันว่า สมัยท่านดำรง สังขารอยู่แม้แต่ริมกำแพงบริเวณวัดของท่านนะครับ ปืนก็ไม่สามารถยิงออกเลยนะครับ อันนี้เหตุ เหตุเกิดจากการ ยิงสัตว์นะครับ อภินิหารของท่านก็ อยู่ในขั้นสูงนะครับ ท่านมีความเมตตาต่อพ่อท่านแว่น พระครู พุทธเจติยาพิมลนะครับ เจ้าวาดวัดเจดีย์เป็นอย่างมากเลยนะครับ และถือเป็นครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งของท่าน ที่จะมาช่วยปลุกเสกวัตถุมงคลไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ให้ตลอดนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ สวยนะครับ ดูครับมีรอยตะไบแต่งสวยครับ ดูตัวหนังสือ โอ้โห เป็นแท่งเลยนะครับ นี่ ก็ ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ด้านวัตถุมงคลและตัว พ่อท่านนวลเองก็มีมากมายนะครับ ด้วยว่าท่านเป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์นะครับ พูดอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ อีกอย่างประสบการณ์วัตถุมงคลของท่านก็ไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับ นับตั้งแต่การสร้างเหรียญรุ่นแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นต้นมานะครับ เรียกได้ว่ามีประสบการณ์รอบด้านนะครับ ท่านยังคงเป็นพระเกจิอีกรูปหนึ่งที่ได้นั่งปรกปลุกเสกวัตถุมงคลที่โด่งดังหลายๆรุ่นนะครับ อาทิจตุคามเมืองนครศรีนะครับ รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ และก็พระนางตา หนึ่งร้อย ปีท่าศาลานะครับ จตุคามรุ่น J เจ ดี ลายปี เอ่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ วัตถุมงคลชุดสลองอายุ หนึ่งร้อย ปีของ เอ่อ ท่านขุนพันธ์นะครับ และไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกหรือท่านสร้างนั้นก็มีประสบการณ์นะครับ ต่อเนื่องเช่นถูกวัวชนบ้าง กระทิงไล่ขวิดก็รอดนะครับ เกิดอุบัติเหตุก็รอดปาฏิหาริย์หลายๆอย่างนะครับ จนไปถึงเอ่อมหาอุดหยุดปืนได้นะครับ ครั้งหนึ่งก็มีคนบูชาเหรียญของท่านนะครับ เอ่อ เป็นเหรียญ เอ่อ หยดน้ำนะครับ รุ่นแรก เมื่อรับจากท่านออกไปก็โดนยิงเข้าเต็มหน้าอกนะครับ กระเด็นตกรถไปก็หลายเมตรนะครับ แต่เมื่อมาดูกระสุนก็ไม่เข้านะครับ ไม่ระคายผิวนะครับ ลูกกระสุนก็กลับยิงไม่เข้าเนื้อแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ เอ่อ ที่ได้ยินมานะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่สวยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมแกะทองนะครับ ดูครับน้ำทอง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม